สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้พามาชมอัญมณีสวยงามอีกนะครับ วันนี้ คนเดินพลอยเอาพลอยมาขายให้นะครับผมมีพลอยอะไรบ้างนะครับเนี่ยเอามาชมกันนะครับผมมาดูอันแรกก่อนนะครับอันแรกนี้เป็นพลอย เพทาย นะครับผม ชุดนี้คือพลอยเพทายนะครับเพทายสีแดงนะครับผมเพทายสีแดงตัวนี้นะครับผมตัวนี้เรียกว่าพลอยเพทายเพทายสีแดงนะครับผมเพทายจะมีหลายสีนะครับมีสีฟ้านะครับผมสีฟ้าที่เห็นในขณะนี้นะครับผมพลอย เพทายสีฟ้าแล้วก็ เพทายสีแดงคือตัวนี้นะครับผมแล้วก็เพทายสีขาวใสคล้ายๆกับเพชรเหมือนกับเพชรเลยนะครับสีขาวใสตัวนี้เห็นไหมครับผมตัวนี้สีขาวใสเหมือนกับเพชรเลยนะครับผมตัวนี้คือเพทายนะมันมีหลายหลากสีแล้วก็สีเหลืองนะครับผมเพทายสีเหลืองก็มีนะครับผมสีเหลืองนะครับเพทายภาษาอังกฤษเรียกว่าเซอร์คอนนะครับผมไอ้ส่วนไอ้ชุดนี้นะครับเป็น โรโดไลท์ Garnet นะครับโรโดไลท์ Garnet โรโดไลท์ Garnet Garnet ก็คือพลอยโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกตัวนี้ก็เรียกว่าพลอยโกเมนนะครับผมแต่เป็นโกเมนโรโดไลท์โกเมนโรโดไลท์นี่จะสวยนะครับเนี่ยที่ผมเจียระไนมาแล้วนะครับผมตัวนี้คือตัวสวยนะที่เจียระไนออกมาแล้วก็จะสวยงามมากเลยนะครับตอนนี้ก็สวยนะครับเนื้อก็สวยนะครับผม ตอนนี้พอใช้ได้นะครับผมตัวนี้เขาเรียกโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับผมเป็นพลอยหนึ่งในนพเก้าเพทายนี่ก็เป็นหนึ่งในพลอยนพเก้าเหมือนกันนะครับไอ้ส่วนในชุดนี้นะครับที่เขามาขายให้ในวันนี้นะครับผมชุดนี้ก็เป็นพลอย สเปซไท Garnet คือพลอยสีส้มพลอยโกเมนเหมือนกันเป็นแต่โกเมนสีส้มนะครับออกสีส้มเรียกว่าสีส้มแฟนต้าหรือสีแฟนต้านะครับผมถ้าเจียระไนมาแล้วก็สวยเหมือนกับในรูปนี้นะครับผมตอนนี้ก็สีส้มแฟนต้าเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยสีส้มๆแบบนี้แหละครับผม ออกสีส้มๆสีแฟนต้า เนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่า สเปซไท Garnet นะครับสเปซไท Garnet สีส้มแฟนต้านะครับผมสีส้มแฟนต้านะครับ มาชม ใน กองต่อไปตัวนี้เป็นของ ตัวนี้เป็นพลอย ทับทิมนะครับ Ruby ทับทิมของ โมซัมบิกเป็นทับทิมดิบนะครับผมพวกนี้เป็นพลอยดิบหมดนะครับตัวนี้เป็นทับทิมดิบคือดิบคือไม่เผาหรือไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะครับครับผมตัวนี้เป็นพลอยทับทิมดิบ <coughs> พวกนี้ก็สวยนะครับผม เม็ดนี้ทำดิบได้เลยนะครับผม แต่ ตัวนี้เป็นพลอยทับทิมดิบของโมซัมบิกนะครับผม ตัวนี้ออกสีแดงอมชมพูนะครับสีแดงอมชมพู ปัจจุบันนี้มันหายากนะครับผมที่ตัวสวยๆมากๆราคาแพงมากเลยนะครับผม ในชุดนี้ก็พอใช้นะครับผมตัวนี้ก็ทำดิบได้เหมือนกันนะ เป็นทับทิมดิบของโมซัมบิกนะทับทิมหลายท่านสงสัยว่าทับทิมมันมีหลายแหล่งนะมีหลายแหล่งครับที่ราคาแพงๆก็มีของทับทิมสยามคือทับทิมของไทยเรานะครับปัจจุบันนี้ขุดหาไม่มีแล้วนะครับ หาชมก็จะยากแล้วนะครับผมทับทิมสยามนะทับทิมสยามนะครับแต่อันนี้เป็นทับทิมโมซัมบิกเราลงมาที่ราคามันแพงๆหน่อยก็เป็นทับทิมพม่านะครับผมเป็นทับทิมพม่านะครับแล้วก็ <coughs> เป็นทับทิมของโมซัมบิกตัวนี้นะครับแหล่งอื่นก็มีแต่มันไม่ค่อยสวยไอตัวนี้คือของทับทิมดิบของโมซัมบิกนะครับผมเนี่ยอันนี้ผมที่ผมซื้อมาใหม่นะครับอันที่เก่าที่ผมซื้อมาเมื่อก่อนไว้3 กิโลก็ เคยเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยชุดนั้นจะสวยกว่าชุดนี้นะครับผมแต่ชุดนี้ คนที่เคยมาขายให้นะครับเอามาขายให้ก็เลยเอาซื้อเก็บไว้นะครับผมเพราะต่อไปมันไม่มีแล้วนะครับผมเอาพลอยสดใสงามที่ซื้อมาใหม่ในวันนี้เอามาให้ชมกันนะครับผมสวัสดีครับ